บทที่ 24 สัญญาณอะไร ที่ยืนยันการเจอจิต เมื่อไรจะเจอจิตของตนเอง สัญญาณอะไรบ่งบอกว่าได้เจอจิตของตนเองเข้าแล้ว และจะเชื่อได้อย่างไรว่าสิ่งที่เจอนั้นใช่จิต ไม่ใช่เจอความคิดของตนเองที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วทึกทักเอาว่าเจอจิต คำถามหลายๆคำถามนี้มีความสำคัญมาก เพราะจิตไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ซ่อนอยู่ในตัวคนตรงที่ว่างและความเงียบ ดังนั้นการจะเจอมันได้จึงไม่ใช่เจอด้วยตา หรือเจอด้วยความคิดที่มาจากสมอง จิตจำเป็นต้องเจอได้ด้วยใจ แล้วเป็นเงื่อนไขเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วการเจอจิตก็คือการเจอปัญญา ซึ่งปัญญาเป็นผลผลิตของจิตที่ทำงานกับสมอง ให้สมองคลอดความเห็นที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิเป็นความจริงหรือสัจจะ ที่ซึ่งความเห็นนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา การเจอจิตเปรียบได้กับการเปลี่ยนสถานะจากคนเป็นพระเจ้า ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง หรือหากจะเปรียบกับการเปลี่ยนสถานะจากหนอนเป็นผีเสื้อก็น่าจะเปรียบได้ ตรงที่ตราบใดยังไม่เจอจิต ชีวิตของคนคนนั้นก็เปรียบได้ดังหนอน แต่ครั้นเจอจิต ชีวิตของคนคนนั้นก็จะเปลี่ยนจากหนอนไปเป็นผีเสื้อ มีชีวิตและความเป็นอยู่เปลี่ยนรูปไปเป็นคนละเรื่องจากเมื่อก่อน ธรรมชาติของหนอนก่อนจะเป็นผีเสื้อ จะกลายสภาพไปเป็นดักแด้ก่อน เช่นนั้น คนที่กำหนดสติตามลมหายใจเข้าและออกอยู่ตลอดเวลา และตามไปเป็นระยะเวลานานๆ จนสติเคยชินกับอาการตามลมหายใจเข้าและออก จะเริ่มรู้ลางๆและค่อยๆรู้เพิ่มกับเรื่องที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อน อาการรู้เพิ่มที่เห็นได้ชัดข้อแรกก็คือ การรู้ว่าการอยู่โดยลำพังคนเดียว มีความสงบเหลือประมาณ เมื่อเทียบกับการอยู่ร่วมกันในสังคมกับคนหลายๆคน อาการนี้จะเกิดขึ้นเป็นอาการแรกของคนที่เริ่มจะเจอจิต ซึ่งณสภาวะของการพอใจ กับการได้อยู่โดยลำพังคนเดียว โดยไม่ต้องพูดและสังคมกับใคร จะทำให้คนที่เจอจิต ถึงขั้นบ่นพึมพำในใจว่าการไม่เข้าสังคมเป็นความสุขอย่างยิ่ง และการได้อยู่เงียบๆคนเดียวโดยไม่เกิดอาการเหงา ทำไม มันจึงมีความสุขสงบถึงเพียงนี้ อาการต่อมาหลังจากรู้เรื่องการอยู่เงียบๆคนเดียวอย่างมีความสุข จะทำให้จิตรู้ความจริงใหม่ขึ้นมาลางๆอยากจะรู้ความจริงใหม่ที่ยังไม่รู้ต่อไปอีก โดยจิตจะบอกกับคนคนนั้นว่าความจริงใหม่หาได้จากการหยุดอาการนึกคิด จิตจะบอกกับคนคนนั้นให้ตามลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ยามที่มีเวลาว่าง ทำให้จิตแจ่มชัดมากขึ้นต่อความจริงที่ว่า มนุษย์ไม่ใช่สัตว์สังคม มนุษย์ที่แท้แล้วเป็นสัตว์สันโดษ แต่เมื่อมนุษย์ยังไม่เจอจิต ยังไม่มีปัญญา สังคมถือเป็นเรื่องจำเป็น เพราะสังคมคือสถานที่ที่มนุษย์จะเล่นเกม เพื่อเอาตัวรอดและช่วงชิงผลประโยชน์ จนเมื่อจิตพบความจริงว่ามีความสุขสงบที่จิตหาได้ที่ตัวเอง จิตจึงปฏิเสธสังคม แล้วไม่เห็นความจำเป็นของการที่ชีวิตจะต้องพึ่งพาใคร จิตจะพบความจริงต่อไปอีกว่า นอกเหนือจากการตามลมหายใจเข้าและออกอยู่ตลอดเวลาแล้ว ทำให้สมองหยุดอาการนึกคิด พาชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ เป็นหนทางที่ทำให้จิตรู้ความจริงใหม่ที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน แต่การที่จะตามลมหายใจเข้าและออกไปตลอดเวลานั้น ในขณะที่ระหว่างวัน คนคนนั้นต้องปฏิบัติงานในภารกิจซึ่งเป็นไปไม่ได้ ที่จะทำงานไปด้วยและตามลมหายใจไปด้วยพร้อมๆกัน เพราะณขณะทำงาน คนต้องใช้สมองดำเนินการต่อเรื่องที่ตนเองกระทำอยู่ เมื่อใช้สมอง จิตจะตามลมหายใจต่อไปไม่ได้ แต่จะทำอย่างไรเล่า ที่จะให้ณขณะของการใช้สมอง จิตยังคงออกมาปฏิบัติงานได้ ภาคผนวกท้ายบท เมื่อคนเจอจิตตัวเองจะทำให้เกิดปัญญาขึ้น และเมื่อคนเกิดปัญญา คนจะรู้ซึ้งถึงคำสอนของท่านพุทธทาสในเชิงคำกลอนดังต่อไปนี้อย่างลึกซึ้ง อย่าระงับสัพพทุกข์ ต้นไม่รู้ไม่ชี้นี่เอาเปลือก ต้นช่างหัวมันนั้นเลือกเอาแก่นแข็ง อย่างนั้นเองเอาแต่รากฤทธิ์มันแรง ไม่มีกูของกูแสวงเอาแต่ใบ ไม่น่าเอาหน้าเป็นเฟ้นเอาดอก ตายก่อนตายเลือกออกลูกใหญ่ๆ หกอย่างนี้อย่างละช่างตั้งเกณฑ์ไว้ ดับไม่เหลือสิ่งสุดท้ายใช้เมล็ดมัน หนักหกช่างเท่ากันยาทั้งหลาย เคล้ากันไปเสกคาถาที่อาถรรพ์ สัพพเพธัมมานาลาอภิเวยสายอัน เป็นธรรมชั้นหฤทัยในพุทธนาม จัดลงหม้อใส่น้ำพอท่วมยา เคี่ยวไฟกล้าเหลือได้1 ใน 3 1 ช้อนชา3 เวลาพยายาม กินเพื่อความหมดสรรพโรคเป็นโรคอุดร